อ๋อ นี่โอ้ น้ำเต็มเลย บ่คนเท่านะ เอา เจ๊ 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 เอาถุงยาง เจ๊ ถุงยาง ว้าว สุดยอดเลย ใส่
น้ำงาม
โอ้ น้ำงามพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ความสวยมาฮอดพี่น้อง ยางแบนพี่น้อง จำเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิฮอดบ้านบ่พี่น้องเอ้ย ก่อนสิจูงออกไปได้ ประมาณ 5-6 กิโลเนาะเจ๊เนาะ กราบสบายดีทุกๆ ท่าน มาพ้อกันอีกเทื่อนึงกับ Aek i Go พี่น้อง คือว่าพวกเฮาซอกฮังเผิ้งใหญ่พี่น้อง แล้วมาเจอเผิ้งโพงเผิ้งโกนพี่น้อง คือว่าบ่าวคูณก็ย่างมาตำพี่น้อง เป็นคนเห็นเนาะ บ่าวคูณเข้าไปจัดการพี่น้อง อยู่พงไม้ตัวเนี้ยพี่น้องนี่ เนี่ย อยู่พงไม้
นี่เนาะ เอาไว้ลุ่มเลยเนาะ
เนี่ยพี่น้อง อยู่พงนี่นะ ทางนี้ก็ดูเจ๊ แปลงทางนี้ก็ดู เป็นแปลนนี่ ฟัน ฟัน ฟันเจ๊ ฟันเครือออกหมดเลยเจ๊ ทางหน้านี่ คือว่าเอาบ่เป็นก็ห้ามลอกเลียนแบบพี่น้อง คือว่าอันตรายพี่น้อง คือเราต้องมีชุดป้องกัน เจ๊ฟันทางหน้าออกอีกดู เครือทางหน้านะเจ๊ บังกล้อง บังกล้องนี่นะ
เออเนาะ
เอาเลย คือว่าแต่ละคนใส่ก็มีชุดพี่น้อง มีหมวกอีโม่งพี่น้อง เดี๋ยว คือว่าเจ้าของใส่ก็มีหมวกอีโม่งพี่น้อง เอาง่ายอยู่เนาะหัวหน้าเนาะ โอ้ ยังบ่หลาย โอ้ นี่หยัง น้ำหัวนี่หยัง
เออ น้ำหัว
โอ้ น้ำเต็มเลย บ่คนเท่านะ เอา เจ๊ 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 เอาถุงยาง เจ๊ ขนมยาง หัวหน้าเอาขวดออกก่อนดู ว้าว พี่น้อง
หัวค่อยๆ เด้อ
เดี๋ยวค่อยหัวหน้ามันสิหลุดเด้อ ฟ้าน้ำหัวเต็มเลย น้ำหัวเต็ม น้ำหัวขาวเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งไกลๆ
สุดยอด
โอ้ สุดยอดเลย ถือว่าคุ้มค่าอยู่ พอก่อนหัวหน้าควร
เอามัด
บ่เอามือจับก็ได้จีแล้ว
โอ้ เจ๊ เอาเจ๊
มันอันนั้น เอาหน้า เอาถุงยางใส่
โอเค
เอาหน้าคูณ เอาจับ
เอาเลยเนาะ
เดี๋ยว เฮ็ด ไผสิเอา ไผสิเอา
เออ ไอ้คูณก็ได้ เอา
มัดดีๆ ถุงยาง ควรหน่อย
มัดเจ๊ มัดดิ ถุงยาง มันถอดหน้าบอกกันนะ
เรื่องของใส่หมวก
เห็นแล้ว
มาค่อยๆ เอาหัวหน้า เดี๋ยวหัวหน้าแปลงให้พงกว้างก็ดู
เนี่ย
แปลงเทิงให้ทางกว้างก่อน ทางเทิงนี่ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเด้อ ค่อยเอา ว้าว สุดยอดเลย เกลี่ย เกลี่ย ไม้เกลี่ยได้บ่ทางเทิงนะ
ค่อยๆ
เอามา เอามา พวกน้องหัวมันเครื่องงามเลยพวกนั้นโอ้หัวน่ะเอามาเลยหัวน่ะ
เดี๋ยว
ค่อยๆออกมาเด้อค่อยๆเด้อ
เจ๊
ว้าวน้องหัวใส่โซ่โซ่ เอาขี้ดินออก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 ไม่ออก
เอาไม้ออกเอา
เตะโต้งใส่ถุง
น้ำนี่หน่อยเอากินเลยเจ๊น้ำ
มีเขาเจ๊สน เจ๊แปลงใส่เจ๊เจ๊แปลงใส่เจ๊ เจ๊บังกล้องเจ๊
ใส่
นอนอยู่จริงๆ ดู
เคดินออก
เออ
บ่ตดมึง
มันเป็นลูกอ่ะคือน้องหัว
ลูกมัน
ลูกมัน
สร้างเอาฉันเอาหมดเลย
โอ้น้ำหัวโคตรเยอะ
ว้าว
ลูกกันหัวหน้าดู
ลูกกัน
ไม่แต่ลูกน้ำหัวน้อยเนาะ
น้ำหัวเอง เอ๊ะน้ำหัว กินหัวนี่หนักเลย
ปลาขี้นอกปลาขี้นอกปลาขี้นอก แยกกันบ่ได้บ่เจ๊
เนี่ยเจ๊เจ๊เนี่ยเหรอ น้ำหัวน้ำหัว
มีแต่ลูกแล้วบ่อันนั้นน้ำหัวก็ทางลูก
น้ำหัวน้ำหัวถังน้ำหัว
เพราะต้นน้ำพ่นฟังทางไหนนะ
ถัง ลูกมันก็น้ำหัว
เอาอ่อนๆใหม่
อ่อนๆเอาแล้ว
ที่ดินไหม
เอาหมดเลย เจ๊ง่ายกว่าพี่น้องเจ๊ อ๋อตก
เห็นหัว
เนี่ยขี้ดินเอาเขียวขี้ดิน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 เจ๊ขี้ดิน
เจ๊เจ๊
มีขี้ดินเอาออกเนี่ยแยกกันโอ้ยโอ้ยจับแล้วนะจับแล้วนะ
เอารถ อย่ารถบ่ตอดออก อย่ารถบ่ตอดออก
มันดันเลยถือว่าต่อดอก
เออดีกูตดนะ
โอ้ย
โอ้ ตัวกันอีกแล้ว
มีสามแผ่นสี่แผ่นก็ห่างบัวใหญ่
สี่แผ่น หมดละ
เห็นก็ข้าวติดอ๋อน้อยเดียวเนาะคิดว่าจะได้ไหล
อ่ะปล่อยไว้มันอยู่จ้ะวะ
บ่
นี่เนาะ เงาห่างเดียวไปเขาสร้างในหัวหน้าเพื่ออยู่นี่ เพิ่งกวนมักอยู่เด้อ
ต้องดูแบบนี้
เนี่ยที่คือชิบุอยู่ คือว่าหมดแล้วพี่น้อง นักเขียนตัวราชนีได้เสียมือเลี้ยงอยู่เหือน
ตัวแบน
ทางในเต็มเลย ใส่ลงดู
หัวนี่จะประมาณ แต่งามน้ำงามขนาด
ใส่ โอ้น้ำงามพี่น้องกับสิประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็ตัวอ่อนคือพวกเราต้องเอาพี่น้องเอาไปกินนะพอดีกินนะมันนะ
พอดีกินพอดีปิ้ง
พอดีปิ้งเลย เดี๋ยวพวกเราก็ว่าสิไปเอาเพิ่งหลวงพี่น้องเพิ่งใหญ่พี่น้องหากว่ายังไม่มีคนเอาก็สิเอาพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันที่หางเพิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเจอกันที่หางเพิ่งเนาะ
หน้าเขาว่ากันไหม
ความสวยมาฮอดพี่น้องคือว่าดุมรถหัวพี่น้องยางรถแบนพี่น้องว่าง่าย จำลางเลย เลย ยางแบนพี่น้องจำเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิฮอดบ้านบ่พี่น้องเอ้ย ก่อนสิจูงออกไปได้ ประมาณ 5-6 กิโลเนาะเจเนาะ
โดย
เคยมีรถสองคันพี่น้อง แต่ว่าคันหนึงให้กับขี่ได้ผู้เดียว และคันนี้กับขี่บ่ได้เพราะมันที่เฮ็ดให้อันยางนอกยางในขาดพี่น้อง ก็น่าจะได้จูงออกไป ก็ให้เบ้าเจตู้ๆไปนะเบ้าเจเนาะก็สิเดินทางพี่น้อง เบ้าคุณเข้าไปเบื้องหางเพิ่งพี่น้องไปเจไปเลยเจของ เจไปย่าง ในย่างเมืองกันนะพี่น้องเอ้ย ทางหน้านี่ก็มีบ้านคนแต่ว่าบ่มีอัน ห้านแปลงรถห้านซ่อมรถพี่น้อง ห้านแปลงรถนะพี่น้องเอ้ยบ่มี คือว่าคุณก็มาซอกเพิ่งหางน้อยแต่เพิ่นบ่จื้อทางเขา <laughs> เอากะที่จูงรถกลับบ้านพี่น้อง ว่าสิไปเอาเพิ่งอยู่อัน บ้านอ่างน้ำหุ่มกะ พูดละฮอดบ้านพุ่นละพี่น้องค่อยกลับไปเอา เดี๋ยวเปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งไปเอา จะได้เจ๊ไม่ค่อยตุ้มได้เจ๊ไง จะได้หัวหน้าจี้บอนในบ่เนาะ คุณ Aek i Go นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเจอผึ้งไหมครับ
กันไอ้กูชื่อเดียวงึดเลยนะ
งึดแล้วนะคันจี้เรางึดเลย
ก็ได้สนานกันมาชื่อละ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรา